เดี๋ยววันนี้ประชุมก่อน
กินน้ำครับ
แล้วทำมากี่ครั้งอะ เที่ยวเนี้ยทำมากี่ครั้งเที่ยวคนต้องครับ
สองครั้งรู้จักข้อหาไหม
เที่ยวเนี้ยเที่ยวเที่ยวเนี้ยครับเที่ยวเดียวเขาจ้างเที่ยวเดียว เขาจ้างผมมาให้มารับครับ
โดนโดนจับสองครั้งโดน
ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ก็ มีผลการปฏิบัติโดย มีการจับกุมผู้ต้องหาในคดี ครอบครอง ยาบ้าเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายมาทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ก็ มีผลการปฏิบัติโดย มีการจับกุมผู้ต้องหาในคดี ครอบครอง ยาบ้าเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายมา ยาเสพติด ซึ่งเป็นรายสำคัญรายนี้นะครับ เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับก่อนการจับกุม ทางพันตำรวจตรี พลจักรบุญนาคนะครับพร้อมทีมงาน ฝ่ายสืบสวนของกองกำกับการ สวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับก็ได้ ทำการสืบสวนในคดียาเสพติด นะครับแล้วก็ได้รับแจ้งจาก นะครับหรือผู้ที่มาซื้อยาเสพติด นะครับทางนี้ทางทีมงานก็ได้รายงาน ผลการดำเนินการนะครับซึ่งจะต้องเข้าปฏิบัติในจุดเกิดเหตุให้ผมได้รับทราบนะครับก็ได้มีการวางแผนการทำการจับกุมวัดพลจักรพร้อมทีมงานชุดจับกุมก็ได้เข้า เฝ้าจุดตามที่ได้รับแจ้งจากสายลับนะครับ วันเวลาที่เกิดเหตุนะครับก็ได้มี ชายหนึ่งคนนะครับได้ขับรถ ฮอนด้าแจ๊สซึ่งเป็นของกลางในคดีนี้ นะครับซึ่งในขณะนั้นยังไม่ทราบว่า เป็นผู้ใดขับมาและหลังจากนั้นนะครับชายคนดังกล่าว นี่ก็คือผู้ต้องหานายเอสคดีนี้นะครับที่เกิดเหตุนะครับ เดินมาที่รถนะครับชุดจับกุมจึงได้เข้าแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้ทำการตรวจค้นตัวผู้ต้องหาคือนายเอสที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับผลการตรวจค้น ก็ปรากฏว่าได้พบยาบ้านะครับจำนวนหนึ่งมัด นะครับรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้นจำนวน สองพัน เม็ด สิบถุง ถุงละสองร้อยเม็ด นา มาจากจุดไหนของบางนา
มาจากที่บ้านนะครับ
มาจากบ้านบ้านอยู่บางนา
ครับผม
แล้วการติดต่อสื่อสารกับนายแดง
ครับ
แล้วติดต่อกับนานานหรือยัง
ก็ติดคุยกันได้อยู่สัก พักหนึ่งครับ
อืม
เขาก็ได้ว่าจ้างกับผมมา
อ่ามองเลยมองเนี่ยมองอ่ะชี้เลยชี้เลยนี่เอานิ้ววางไว้ก่อน
ได้ว่าจ้าง ก็ได้ว่าจ้างกับผมมารับ
อ่า
งานที่จะไปส่งให้กับอ่างทองครับแต่พอมาถึงจุดที่ต้องรับ
อืม
ก็มีเจ้าหน้าที่มาแสดงการจับกุม
อ่า
ขอค้น จำหน่ายสองร้อยเมตรครับ
อ่า ออกมาได้นานยังไงเอ๊ะ
ได้ สามปีได้ครับ
อยู่บางนาอยู่ห้องไหนบ้าน
อยู่เฉลิมพระเกียรติยี่สิบแปดครับ
อืม ย่านชุมชนไหม
เป็น อยู่ในละแวกอะครับเป็นซอยซอยเฉลิมพระเกียรติยี่สิบแปดครับ
อืมตัวนับ ตัวนับยา กลุ่มขบวนการผู้ค้ายาเสพติดปัจจุบันเนี่ยก็จะ ใช้ เทคนิควิธีการพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้น จากการจับกุมของของตำรวจเราอยู่บ่อยนะครับ ก็จะมี พ่อค้ายาเสพติดนะครับ จะมีการ ซื้อมีการขายกัน ในบริเวณจรัญ ซอยจรัญสนิทวงศ์บริเวณสุดซอยนะครับ จรัญสนิทวงศ์